ซอยซอ
ตึงตึงตึงเออตึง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 เออตึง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 โอ
ย เฮ้ยตุงตุงตะรุงตะรุงตุงเฮ้ยตุงตุงตะ
คุณผู้ชมค่ะ
้
รุงตะรุงตุง
กลับมาเบรกนี้จู่ๆก็อยู่บนเวทีหมอลำกันเลยจ้า
อลังการมาก
เพราะว่าวันนี้เราบอกเลยว่าที่ไหนจะปิดฤดูกาลก็ปิดไปแต่สำหรับบันเทิงไทยรัฐของเราขอเปิดวิกเปิดฤดูกาลต้อนรับหมอลำเสียงวิหกบอสนก
ค่ะ อืม
พงศกร เขาจะมากับซิงเกิลที่มีชื่อว่าบ่เข้าข่ายว่าหลายใจ
สวัสดีครับ เชิญ เชิญเอ๊ะเอ๊ะ อย่าอื่นอายว่าคนหลายใจ ละเอ้ยเบ้าไหมละมันบ่ใช่ ดอกนา พ่อสาวยิ้มให้ทักทายเป็นอัธยาศัยของอายเดลา บ่เที่ยวหลอกคำหวานเกี่ยวพา คนอยากคบหาก็มีแต่เจ้าคนนี้ บ่เข้าข่ายดอกคนหลายใจ เว้าผิดเบ้าไหมละมันบ่ใช่อีหลี ที่เห็นแจกเพชรแอดไลน์ก็สื่อความหมายเป็นน้องเป็นพี่ เป็นเพื่อนหยอกเว้าจาพาทีมักแท้อีหลีก็มีแต่เธอละเด้อ นาง ใจยังบางบ่ไหลทั้งพ่อหน่อยใจยังบางบ่ไหลทั้งพ่อหน่อยเด้อเพียงทอก้อยบ่ลอยต่อยผู้สาวมักแต่เจ้านั่นละแม่นย่ำเจอมักแต่เจ้านั่นละแม่นย่ำเจอคิดต่อเธอคนเดียวจังมันเที่ยวทางนี้บุญอายมีมนอบัดพ่อคนงามสวยอำทำผู้งามของอายอีหลี ลุกบานบานอายว่าบ่มีมองตีสวยแบบนี้นั่นละผู้สาวบ้านเฮาเบิ่งยาวยาวอย่าเฝ้าสิว่าหลายใจเผยความในฟังอายก่อนแน่ผู้สาวบ่เบาเล่นเป็นมาหยอกไก่ชั่วคราวมักผู้สาวคนนี้อีหลี
เอ๊
สวัสดีคร
ซอยซัอยพ่อแม่พี่น้อง
บสวัสดีครับ
สวัสดีเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะหมอลำเสียงวิหกนก พงศกร
โอ้ยรอเหลือกระดอกกระเดือนเนาะ
เมื่อสักครู่ขอบพระคุณแดนเซอร์งามๆอีกหกสาวด้วยนะจ๊
ค่ะ
ครับ
ะ
ต้องบอกว่าตัวจริงบอสนกโอ้ยคุณผู้ชมหล่อไหมคะ
ค่ะหล่อค่ะหล่อ
หล่อ
ขอบคุณหลาย
มากหล่อ
ๆครับ
หล่อ
มาก
ขอบคุณครับผม
กระดอกระเดือคักอีหลี
มาถึงแบบตกใจเลยดูสิคิดว่าพระเอกเกาหลี
โอ้
เออ
เออ
ค่ะ
บอสจ๋าวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราเนรมิตเวทีมา
ใช่ถูกใจไหมคะ
ถูกใจบอสไหมคะ
เป็น theater เวทีแบบนี้เลย
โอ้ บอกเลยว่าถูกใจแล้วก็ตกใจมากนึกว่าเวทีตัวเองมาตั้งอยู่ที่ไทยรัฐ
ค่ะ
นี
เหมือนเหมือนเลยไหมคะเหมือนเลยไหมคะ
เห่มือนเป๊ะทุกอย่างเลยครับ
เหมือนเหมือนสอดฝ้าเลยบ่ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนหอดท้องฟ้าคือหอดขั้นไฟ
อ๋อ
เออ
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 ก็
ครับผม
ก็คือทราบว่าบอสนกเองมีความฝันเกี่ยวกับละครเวทีเกี่ยวกับเวทีเกี่ยวกับ
ครับ
theater แบบนี้เลย
อืม
ใช่ครับผม
จังใส่เล่าให้ฟังได้ค่ะ
โอ้มีความฝันครับ เพราะว่านกเคยมีโอกาสไปดูละครเวทีนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ อยู่ที่รัชดาลัยเธียเตอร์
อ่
อืม
จ้า
นะครับ
าค่ะ
ตั้งแต่ก่อนไม่เคยดูเลย
ค่ะ
ค่ะ
พอมาได้เจอมาได้ดูแล้วคือมีความรู้สึกว่าเราอยากให้วงการหมอลำอยากให้หมอลำมีมีแบบนี้
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่ามีโรงละครแบบนี้เพื่อให้อ่าศิลปินหมอลำมารวมตัวกันได้เล่น
ค่ะ
ค่ะ
ละครเวทีเป็นหมอลำ The Musical อะไรประมาณนี้ครับ
แบบนั้น
คือความฝันที่บอกว่านี่คือ
ใช่
ค่ะ
เป็นวิหกเธียเตอร์แบบนี้เลย
อ๋
ใช่
โอ
อ
ใช่ครับ
โอ้โห
้
แต่ตอนนี้ตอนนี้ก็ได้ลองทำแล้ว
ยิ่งใหญ่อลังการ
ค่ะ
คือทำเป็น theater เล็ก ๆ นะ
ค่ะ
อืม
ครับผมใช่
แล้วแล้วซีซั่นหน้าจะมีไหมคะในโชว์จริงๆเนี่ย
เดี๋ยวนะ
โอ้
เล็กๆของบอสนกกี่ร้อยกี่พันชีวิต้พูดก่อนดีกว่า
มันปั่นไหนโอ
คือเล็กๆก็ตอนนี้คือน้องๆบุคลากรก็เกือบ
โห
สองร้อย ชีวิต
โอ้โ
ป๊าด
ใช่ครับ
ห
อันนี้มีโชว์คือในโชว์มีแบบว่าหุ่นมีอะไร
คุณ
ค่ะ
นี้ด้วยเหรอคะหรือว่าน้องควายจริงๆบอแมน
ใช่ครับมี ควายเหล่นครับ
ควายเหล่นอ๋อ
ไว้
ครับผม
ควายเหล่นตกใจเลยโอ้
เออนะคะ
แต่ว่าก็คือทุ่มทุนสร้างจริงๆ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะเมื่อกี้พูดไปตอนต้นรายการบอกว่าช่วงนี้เขาปิดฤดูกาลกันอยู่
อืม ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เราทำอะไรบ้างคะ
อืม
ช่วงนี้ก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับก็นี่แหละครับของ
อืม
อืม
เสียงวิหคเธียเตอร์ แล้วก็ลูกชาวนาไลฟ์โชว์
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์ละสองไลฟ์
ค่ะ
นะครับ ก็มีขายของออนไลน์บ้างครับหาราย
อ๋อ
นี่
โอ้
ได้
อันนี้คือบอสนกเหรอคะทำไมไม่ใส่ชุดนั้นมามาวันนี้ล่ะคะ
ค่ะ
โอ้ยมาเทียนาเดี๋ยวเสียเอาชุดพญานาคนี่แหละมา
ที่แบบว่า
เออ
ถอดออกหมดเลยพญานาคนั่นค่ะ
มันจะรัดไปทุกสัดส่วนหรือเปล่า
เออครับ
อ๋อ
คะ
ค่ะชุดนั่นนะ
ครับ
เออ
คะมันมันเห็นแต่แบบว่าเนื้อพญานาคนั่นนะ
ครับผม
เออ
<laughs> มองยังไงไปอยากให้รถถอดผ่ามา
เออ
อ่า
ได้อยู่บ่
แมนจ้าแมนจ้า
นั่นแหละ
สโล
ว่าวอีกกระทึกอีกจ้
ครับ
เอ
า
อ่า
อ
เห็นบอกนักแสดงมีสองร้อยกว่าชีวิตแล้วอยากจะเพิ่มเติมอีกสักสามชีวิตเข้าไปเป็นภาระไหมคะ
ค่ะ
ติดได้วะ
อยากไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหมคะพอ
ได้ครับ
ลองร้องลำกรมาสักหนึ่งซิเดี๋ยวมันจะเป็น
ค่ะเดี๋ยวโชว์โชว์ความ
มาโชว์
พระเอก
สามารถอ่ะไปด้านนู้นเลย
บ่ไหลทั้งพ่อหน่อยเด้อเพียงต่อก้อยบ่ไหลต่อยผู้สาว
เฮ้ย
เฮ้ย
มักแต่เจ้านั่นละแม่นย่ำเจอ
เออ
เฮ้ย
มักแต่เจ้านั่นละแม่นย่ำเจอกี่ต่อเธอคนเดี๋ยวจะมา
เออ เออ
เฮ้ย
ได้
ได้ไหมคะได
ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
้
อ่า
ได้
ขึ้น
ซอย
เอออะไรพอแล้ว
มาขึ้น
ซอย
พอแล้วพอแล้ว
ช่วยช่วยเพื่อนก่อน
ซอยคอยแน่
เอ
อ่
ครับผม
อ
โอ้ย
าได้อยู่เนาะสามคนนี้นะ
ได้ได้ได้ครับ
ค่ะ
คะโอ้สุด
ใช่ค่ะอ่ะ
อืม
ยอดมากเลยนะคะ
เราติดตามผลงานผลงาน
อืม
ค่ะ
บอสอะไรได้บ้างตรงไหนมีเล่นละครไหมหลายคนบอกว่าบอสหล่อขนาดนี้
ใช่รอปะนี่ อุ้ยจับได้ไหม
คือคือ
ซีรีส์เกาหลีต้อง
คะลืม
จับได้ครับ
เข้าเออ
ตายแล้ว
คือก็เคยมีโอกาสนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จากผู้ใหญ่นะครับ ผมติดต่อไปแต่ว่า แต่ทางนกคือมีงานตลอดเลยไม่มีคิวมา
อืม
เออ
ทำใช่ครับ
ค่ะอืม
ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือเล่นเปิดวงตลอดเลย
ก็ ใช่ครับมีงานทุกวัน
ใช่ รอหน่อย
ตอนนี้ช่วงปิดวงก็มาไลฟ์ด้วยใช่ไหม
ครับ
อืม
คะเออแต่ว่าชีวิตเนี่ยเออวงเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ผมใช่ครับ
ค่ะ
คือมีช่วงหนึ่งที่ผ่านแบบดราม่ามาเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าสมายัง
ครับ
อ๋อยัง
เพราะว่าสมาชิกอะในวง
ค่ะ อ่า
หายไป
อ่าอย่างที่
ใช่ครับ
มีบางส่วน
รู้กันตามข่าวแหละ
ใช
เออเสียชีวิต่ไปเป็นยัง
เออ
อืม
ครับ
ไงบ้างเราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงบ้าง
อืม
ก็ได้กำลังใจครับจากอ่าคนในองค์กรแล้วก็อ่าพ่อแม่แล้วก็ญาติแฟนคลับแฟนเพลงที่คอย
อืม ค่ะ อืม
support ให้กำลังใจตลอดเวลาเราก็มีพลังบวก
ค่ะ
อ่า
ได้รับพลังบวกมาแล้วเราก็มีพลังบวกมีสติแล้วก็สามารถข้ามจุดนั้น move on ได้นะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
พอเรื่องร้ายๆผ่านไปแล้ว คุณมีทำบุญเสริมดวงที่ไหนบ้างหรือเปล่าทำบุญคณะบ้างเปล่าเอาพูด
เสริมดวงแมนบอก
ก็มีทำบุญคณะคือทำบ่อยมากครับปีหนึ่งสองสามครั้งแล้วก็ทำผ้าป่าก็ทำตลอด
ง่ายๆอ่าค่ะ อ่า เออ
อืม
ใช่ครับทำผ้าป่า
แนะนำทำบุญอุทิศให้ยายแจ็คด้วยได้
ว้าย
อ๋อ
บุญใหญ่
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้คือเบาๆใหญ่
อ๋อยังอยู่
ยัง
ผมแท้
ยังอยู่
อยู่
ครับ
ไม่แล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษ
แล้วเหมือนคณะตลกยืนอยู่นี่ก็ต้องสะดุด
เออ
เออ
เอออ่ะ
หลังจากนี้ให้บอสฝากผลงานหน่อยติดตามผลงาน
ค่ะ
ครับ
ที่ไหนหรือว่าช้อปปงช้อปปิ้งสินค้าที่บอสขายอะไรยัง
โอ
เออขาย
ไงว่าไป้เลย
ครับผมวันนี้ถือโอกาสแล้วนะครับได้มายืนตรงนี้กับพวกพี่ๆนะครับแล้ว
อย่างบอกเลยจ้ะ
ค่ะ
ก็ขอฝากผลงานหมอลำเสียงวิหกนก พงศกรฤดูกาลปีที่สี่ด้วยนะครับ
อืม
ฝากไว้ในใจแฟนๆครับตอนนี้คิวงานเจ้าภาพก็ยังเหลืออยู่ฝากพี่น้องติดตามทางเพจหมอลำเสียงวิหกนก
จ้า
พงศกรนะครับผม
อ๋อค่ะถ้าให้บอสแบบว่าโชว์สอนสอนพวกเอ่ยสามคนนั่นนะคะได้
อื ม
ครับ
อยู่บ่ค่ะจักหน่อยอ่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
โชว์หนึ่งหนึ่งตับเขาเรียกว่าหนึ่งตับหรืออะไรคะ
ครับ
อันนี้เป็นนางเอกหมอลำได้ไหมคะ
อ่าเอาสักบทสักบท
ได้ครับ
อยากได้แบบว่าบทแบบเกี้ยวพาราสี
อ๋อ
อืม
แบบว่าบทถึงเนื้อถึงตัวกับพี่แจ็คเป็นนางเอกหน่อย
ครับ
อืม
เอากล้องซูมเลยจ้ะ
เดี๋ยวบอสมองแบบว่าบ่
<laughs>
ไม่ไม่ไม่
บ่ต้อง บ่ต้องย่านเด้อจ้ะ
บ่ได้บ่ได้ย่านครับ
บ่ต้องย่านเด้อจ้ะ
เออ
เงาความในไขความแท้
เอ้ย
มันมาแง่ในดวงจิตเดี๋ยวนี้วีละชนคิดคิดเสน่ห์มันรุ่มเรา
เออ
พี่นี่มาเห็นเจ้าสิขอเอาไปซ่อนบอ
โอ้
เอ๊ะแปลกๆแล้วเด้อเอาไปซ่อนเด้อ
ย
ซ่อนบอลเนี่ย
อ่ะซ่อนหมอนเอออ่ะต่อ
แจกกระดิ่นงามงอนตอนนี้พี่พร้อมแล้วสิเอาเจ้าเข้าสู่ครับ
ฉันขนลุก
พี่เอาไปไหน พี่เอาไปไหน
ไปสู่ว่างก็เหมือนเอาไปอยู่ในวังด้วยเป็นองค์ชาย
เอาไป
เอาเหรอ
ในในลำเรื่อง
วางเออ
ไม่ไม่
และและไอ้ที่ไปซ่อนหมอนนี่ไปว่าอะไรนะ
ไปซ่อนหมอนเอาไปนอนด้วย
อ๋อ
โอ้
อ่ะหลังจากนี้เชื่อ
มันก็มี
เออ
ว่า
อยู่คนหนึ่ง
จะมีอีกหลากหลายบทละครบนเวทีของ
ใช
ค่ะ
บอสนกให้ได้ติดตามการคิว
่
เออ
งานถ้าเปิดการแสดงอีกครั้งเมื่อไหร่คะบอส
ค่ะ
วันที่สิบสี่ตุลาคมนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ฝากงานนะครับวันที่สิบห้ากันยานี้นะครับผมอยู่ที่บางพลีกับแพรวพราวแสงทองลำซิ่งคู่กันสุดมันนะครับอย่าลืมไปชมได้นะครับผม
จ้ะ อืม
ค่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ขอบคุณบอสนกด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนค่ะเพราะว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะมาดูน้องก้าวจิรายุอยู่ดีชูไมค์ไทยรัฐทีวี
ครับ โอ
อ้าว
แต่ว่าก่อนจากเบรกนี้ให้บอสโชว์รับในจ่าจักหน่อยอ่ะ
้ ครับ ล้ำจะน้อยอีกบ่ครับ
music มาเด้อจ้า
รำลาไปเลยจ้า
โอ้
เฮ้เฮ้ ใจยังว่างบ่หลายทั้งบ่หน่อยเด้อเพียงทอก้อยบ่ลอยต่อยผู้สาว